สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย เอ่อ ก็อยากจะมาแชร์ข่าวนิดนึงนะเมื่อคืนนะครับเมื่อเมื่อคืนจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ มี FUD นิดหน่อยนะ เอ่อมี FUD นิดหน่อยที่ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ย ย่อลงมานะครับแต่ก็ เป็นธรรมดานะก็ไม่ไม่ได้ย่อมากมายอะไรนะ แต่ก็อยากจะมาแชร์ไอ้ตัว FUD นั้นนะครับที่ที่ทำให้ราคา Bitcoin ย่อลงมานะครับ คือเรื่องของเรื่องคือมันมาจากทาง ไมเคิล ไมเคิลแบรี่นะครับไมเคิลแบรี่เนี่ย ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง The Big Short นะ The Big Short คือ คือเรื่องนี้เดี๋ยวผมให้ดูภาพนะครับคือเรื่องนี้ นะไมเคิลแบรี่เนี่ยก็คือ คนเนี้ยนะที่แสดงเป็นไมเคิลแบรี่ นะครับแล้วก็มีแบล็กพีทเล่นด้วยนะครับ เเขาเนี่ยเคยเขาเนี่ยเคยคือเขามีชื่อเสียงโด่งดังนะมาจากช่วงปี สองพัน สองพันเจ็ด กับ สองพันแปด นะที่เขาไป ไป short ไอตัว housing market ของตลาดอเมริกาตลาดอสังหาของอเมริกานะครับซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยทุกคนมองว่าตลาดอสังหาเนี่ย ยังไงก็ ก็เป็น bull market นะไปไปได้สวยนะครับแต่ว่า ไมเคิลเบอร์รี่เนี่ยเขา เขาวิเคราะห์ข้อมูลมานะแล้วก็ เขาก็มองว่า ตลาดอสังหาเนี่ยกำลังจะล้มเขาเลยไป short ไว้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มันก็ล้มจริงนะแล้วก็ ทำให้เขาเป็นเศรษฐีมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ซึ่ง <coughs> ตอนนี้เนี่ยเขาเองเนี่ยก็ออกมานะออกมา พูดถึงตัวกองทุน ARK นะครับ ARK เอ อาร์ เค Innovation อี ที เอฟ เนี่ยกองทุนของ Cathie Wood เนี่ยว่า ก็กำลังจะล้มเหมือนกันนะครับ ก็กำลังจะล้มเหมือนกัน ซึ่ง ตัวกองทุนตัวเนี้ยของ Cathie Wood เนี่ย ในกองทุนเนี่ยเขาถือ ผมเลยมาดูว่าในกองทุนเนี่ยเขาถืออะไรบ้างนะซึ่ง ในกองทุนเนี่ยถือหุ้น Tesla อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็หุ้น Coinbase ด้วย นะครับแล้วก็ Square ด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็น ธุรกิจที่ถือ Bitcoin Tesla มี Bitcoin อยู่นะครับ Coinbase ก็เป็น Exchange ที่ ให้เทรดตัวคริปโตทวนส่วน Square ก็ ถือ Bitcoin อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ก็เป็นเหตุผลนะที่พอ ไมเคิล ไมเคิลเบอร์รี่เนี่ยออกมาพูดอย่างเงี้ย ก็เลยสร้างความตระหนกตกตื่นให้ตลาดนะว่า คนเนี้ยไป short ตัว ARK Investment นะฮะ ARK Investment ของ Cathie Wood นะครับ ซึ่ง Cathie Wood เองเนี่ย เขาก็ออกมาเขาก็ออกมาทวีตเหมือนกันนะว่า ออกมาทวิตเหมือนกันว่าเขาเองเนี่ยให้เครดิตของไมเคิลเบลลี่นะเพราะเขาเก่งในเรื่องของตลาดอสังหานะครับแต่ว่า เขาเองเนี่ยไม่เชื่อว่า เขาเองเนี่ยไม่เชื่อว่าทางไมเคิลเบลลี่เนี่ย เก่งเก่งหรือว่าให้ความสนใจนะกับเรื่องของ innovation เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า ไมเคิลเบลลี่เนี่ยเขาเคยทวีตออกมานะใน ช่วงต้นปีเนี่ยเขาเคยทวีตออกมาเหมือนกันว่า ตลาดคริปโตเนี่ยจะจะล้มนะจะล้มครั้งใหญ่เลยนะครับ แต่น่าจะประมาณช่วงต้นปีนะ แต่อันเนี้ยผมคิดว่าข่าวน่าจะเป็นข่าวนี้แหละตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับที่เขาบอกว่าตลาดคริปโตจะล้มนะแต่ว่ามันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นคริป Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็น FUD ตัวหนึ่งนะเพราะว่าไมเคิลเบลลี่เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นนักลงทุนที่ลงทุนใน ตลาดอสังหานะไม่ใช่ไม่มีความเชี่ยวชาญหรือว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องของเทคโนโลยีเทคโนโลยีนะครับไม่ได้มีความรู้เรื่องของบล็อกเชน อินโนเวชันแล้วก็ ตลอดการลงทุนของเขาเนี่ยก็ลงทุนในตลาดตลาดอสังหาเป็นหลักนะไม่เคยลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยีเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะถูกนะในตลาดอสังหาแต่ว่า ในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วเนี่ยผมคิดว่า ผมคิดว่า เขาเขาเขาไม่น่าจะเขาไม่ถูกนะเพราะเราจะเห็นว่า หลายๆคน หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นประเทศต่างๆเอลซัลวาดอร์เอลซัลวาดอร์ เข้ามาใน Bitcoin นะครับอาร์เจนตินากำลังเข้ามาโคลอมเบียกำลังเข้ามาประเทศในลาตินในลาตินอเมริกาทั้งหลายกำลังชอบกำลังจะเข้ามานะครับแม้แต่ คนที่ pro เทคโนโลยีอย่างอีลอน มัสก์นะครับก็ถือ Bitcoin นะไมเคิลเซเลอร์ก็ถือ Bitcoin นะ Square ของ แจ็คดอร์ซี่นะครับ co-founder ของ Twitter เนี่ยก็ถือ Bitcoin นะ Coinbase เองนะก็เป็นตลาด Exchange ใน Bitcoin แล้วก็เข้าในตลาดหลักทรัพย์ด้วยเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ก็เป็น FUD นะตัวนี้ก็เป็น FUD ที่คนอาจจะมองว่าไมเคิลเบลลี่เนี่ยในอดีตเขาเคย short ตัวตลาดอสังหานะว่ามันจะล้มแล้วมันก็ล้มจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเขาออกมาพูดเรื่องของ ว่าตัว กองทุน ARK ARK Innovation อี ที เอฟ เนี่ยจะล้มนะทุกคนก็เลยตกตกตกใจนะตกใจแล้วก็เลยเทขาย Bitcoin นะครับ นั่นก็เลยเป็นที่มานะเป็นที่มาที่ผมคิดว่า ทำให้ ราคา Bitcoin เมื่อตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยก็ย่อลงมาเหลือ เหลือ สี่หมื่นห้าพัน นะแต่ว่า ถ้าจะดูก็ตอนนี้ก็มันก็เขียวกลับขึ้นไปแล้วนะครับก็อาจจะมีผลกระทบบ้างเมื่อคืนแต่ว่าตอนนี้ก็เขียวกลับขึ้นไปแล้วนะ โอเค นั่นก็เป็นข่าวสั้นๆนะ ข้อมูลสั้นๆที่ผมอยากจะมาแชร์ว่าทำไม <coughs> ตัว ราคา Bitcoin ถึงย่ออยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเพราะ FUD นี้แหละ แต่ว่าเป็นเป็น FUD เล็กๆนะ แต่ว่าพูดถึงไอตัว FUD ที่ทำให้ราคา Bitcoin ย่อเราก็ยังไม่เคยเจอหนักๆ ก็มาเจอเพิ่งจะมาเจอตอนนี้นะหลัก แต่ล่าสุดที่เราเจอก็ตั้งแต่ตอนอีลอน มัสก์ทวิตออกมา ว่าไม่รับ Bitcoin สำหรับซื้อขายรถเทสลาเขาแล้วนะครับ ตอนที่ miner จีน ถูกปราบปรามแล้วก็ย้ายออกมานะ ก็มีมีครั้งนี้นะที่ที่มี FUD ตรงนี้ที่มีคนในระดับการที่มีคนที่เป็นนักลงทุนระดับโลกเนี่ยออกมาพูดตรงนี้แล้วก็ทำให้เกิด FUD ขึ้นนะแต่ก็เป็นแค่ชั่วคราวนะผมคิดว่ายังไง Bitcoin ก็ กลับขึ้นไปอีกแน่นอนนะ โอเค นั่นก็เป็นข้อมูลแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวที่อยากจะมาแชร์วันนี้นะครับ ก็วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้นะ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ฟังอีกทีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ